เหตุลอบวางระเบิดทหารพรานในพื้นที่อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อวานนี้นะคะ เบื้องต้นค่ะหน่วยงานด้านความมั่นคงนั้นก็คาดว่าเป็นฝีมือของแกนนำระดับสั่งการที่รับผิดชอบเคลื่อนไหวก่อเหตุร้ายในพื้นที่อำเภอศรีสาครแล้วก็จะแนะที่อยู่ระหว่างติดตามตัวของเจ้าหน้าที่ค่ะ เจ้าหน้าที่ยังคงปิดถนนจุดเหตุเกิดบนถนนทางโค้งในหมู่บ้านไอตืองอตำบลศรีบรรพตอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสเพื่อให้ชุดเก็บกู้ทำลายระเบิดหน่วยปฏิบัติการพิเศษและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบค่ะหลังจากเมื่อวานนี้ผู้ก่อเหตุได้ลอบวางระเบิดจ่าสิบเอกเจริญเพชรพิมลรองผบร้อยทหารพรานสี่เก้าศูนย์สามได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะที่ขับรถยนต์กระบะกลับฐานหลังจากที่เสร็จสิ้นจากการติดต่อราชการณที่ว่าการอำเภอศรีสาคร จากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่พบหลุมระเบิดลึก ห้าสิบ เซนกว้าง หนึ่งร้อย เซนแล้วก็มีเศษซากชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่องที่ผู้ก่อเหตุประกอบใส่ไว้ในถังแป๊กในถังแก๊สปิกนิกหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมจุดชนวนด้วยแบตเตอรี่มีการลากสายไฟฟ้าเข้าไปจุดชนวนในป่ารกทึบประมาณ ห้าสิบ เมตรแล้วก็มีเศษชิ้นส่วนของรถกระบะตกกระจายเกลื่อนพื้นที่ค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐาน ด้านแหล่งข่าวหน่วยงานด้านความมั่นคงที่ติดตามพฤติกรรมของกลุ่มบุคคลเป้าหมายในทำเนียบความมั่นคงนะคะก็เปิดเผยว่าจากการประเมินแล้วก็ติดตามข่าวสารสมาชิกกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงคาดว่า ผู้ก่อเหตุในครั้งนี้เป็นสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรงกลุ่มนายซัมรีซอและซอ
เฮียต้องมาถ่ายตอนหัวรถร้อนแล้วเนี่ย
แกนนำระดับสั่งการค่ะที่รับผิดชอบเคลื่อนไหวก่อเหตุร้ายในพื้นที่อำเภอศรีสาครและอำเภอจะแนะที่อยู่ระหว่างติดตามของเจ้าหน้าที่
ร้อน
ส่วนอาการบาดเจ็บของจ่าสิบเอกเจริญที่ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจากการตรวจสอบของแพทย์ก็พบว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสหลายจุดขาซ้ายหักสองท่อนแขนขวาหักกระดูกคอเคลื่อนกระดูกสันหลังหักบริเวณสะโพกนะคะ ที่บริเวณใบหน้าแล้วก็ราวนมซ้ายถูกสะเก็ดระเบิดหลังปฐมพยาบาลอาการตอนนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับแล้วค่ะ
เฮียต้องมาถ่ายตอนหัวรถเลยร้อนแล้วเนี่ยดูจากอากาศร้อนโทรศัพท์ก็ร้อนแล้ว เออ